สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้กันค่ะ ขิงนะคะ ซื้อขิงมาเยอะแยะค่ะ ถ้าเก็บในตู้เย็นบางทีก็จะเน่า เก็บนาน2 อาทิตย์ขึ้นเนี่ย เน่าแห้ง ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ใช้ขิงทุกวันค่ะ ไว้ใส่ต้มแกง จะได้อร่อยนะคะ เคล็ดลับ จากคุณแม่บอกมาค่ะ วิธีเก็บขิงนะคะ ก็ซื้อขิงมาแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็วางอย่างนี้ค่ะ เช็ดชู่ เช็ดชู่ก็2-3 วันเปลี่ยน พอมาวางอย่างนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำเขาหน่อยหนึ่ง พอรดน้ำให้ชุ่มอย่างนี้นะคะ อ้อลืมบอกไปว่าต้องเก็บที่ร่มนะคะ แล้วก็ปิดค่ะ ไม่ให้โดนแดด ไม่ให้โดนไอร้อน แค่นี้ละค่ะ เก็บได้นานมากเลย อย่างอันนี้3 เดือนขึ้น ตอนนั้นซื้อมา2 กิโลค่ะ เอามากิน ทำต้มน้ำขิง กินสดบ้าง เวลาท้องอืดค่ะ เวลาคนมีอายุมากเนี่ยจะชอบท้องอืดนะคะ หั่นขิงนิดนึง เป็นแว่นแล้วก็เอามาเคี้ยวเคี้ยวกลืน แก้ท้องอืดได้ดีมากค่ะ เคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ